สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้นะครับ มาดูหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาตั้งแต่ คืนวันที่ 30 เมษายนแล้วแหละเรียกว่า วันที่ 1 พฤษภาเริ่มเดือนใหม่เลยเนี่ย ท่านก็ได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสและจะครองอยู่ตรงนี้ไป 1 ปีเต็มนะครับ ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่างๆกัน ในองศาของดาวพฤหัสที่เดิน มาดูในเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวท่านเนี่ยเดินดีนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดนะ อยู่ในภพสุภะแล้วไปภพกัมมะโคจรไปดาวพระอาทิตย์มันจะโคจรปกติอยู่แล้วนะฮะไม่มีอะไรเสริฐมนพักแต่ไปอยู่ในภพที่ดีถือว่าดีทีเดียวนะครับ แต่ดาวพระพฤหัสนั้นเนี่ยพอโคจรเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ว่า มันจะทำให้งานเนี่ย เรียกว่าประสบความสำเร็จในบันดลนะฮะเพราะไปอยู่ภพกัมมะถือว่าเป็นภพที่สำคัญมากเลยนะครับกับชีวิตท่าน คือบางคนเขาเรียกว่าภพจอมฟ้าที่จะส่งแสงมาถึงลัคนาเกิดท่าน แต่มันไปเจอกับดาว มฤตยูซึ่งเดิมเนี่ยปั่นป่วนงานของท่านอยู่พอสมควรแล้วในเดือนนี้ดาวพระพฤหัสก็ยังมาแตะ สัมพันธ์อยู่กับ ภพอรินะฮะและยังไปภพปัตตนินะครับแล้วเดิมเนี่ยก็ยังครองเรือนมรณะกับภพปุตตะอยู่ด้วย ดังนั้นเดือนเนี่ย นะครับมันจะเป็นการทำงานที่ต้องใช้พละกำลัง กายกำลังสมองกำลังความคิดในการ แก้ปัญหางานเยอะโดยเฉพาะ ครึ่งเดือนแรกนะครับ ท่านจะแก้ปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญาอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วง เรียกว่ามันเหนื่อยเข้ามาแล้วมันขยายงานแต่ว่ามันไม่ได้ ราบรื่นนิ่มๆอะไรเลยนะครับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศี สิงห์ ประกอบกับท่านเนี่ยเจอ ดาว เรียกว่าบาปเคราะห์นะดาวพระเสาร์ดาวพระอังคาร นะดาวพระพุธนี่ก็ดาวกึ่งๆนะฮะ ไปอยู่ทางสุปเคราะห์ก็เป็นสุปเคราะห์ไปเลยไปอยู่ทางบาปเคราะห์ก็เป็นบาปเคราะห์ไปทั้ง3ดวงนี้ ดาวพระเสาร์ดาวพระอังคารดาวพระพุธเนี่ย เขาเรียกว่ามีอิทธิพลในการได้ตำแหน่งที่ไปเป็นพินทุบาทต่อ ลัคนาเกิดท่าน ของชาวลัคนาราศีสิงห์ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้พอพระฤหัสเข้ามาปุ๊บบางคนก็บอกว่ากินหมูเดือนนี้ยังไม่หมูนะครับ รอให้ ดาวมันขยับองศาไปเรื่อยๆก่อน ดังนั้นเนี่ยท่านก็จึงต้องระมัดระวังในการบางทีมันก็มีเรื่องของเครือญาติจิปาถะเข้ามาให้ต้องแก้ไขปัญหานะฮะทั้งการงานและการเงินอะไรแล้วแต่นะครับ มาดูทางด้านการเงินเดือนนี้การเงินเนี่ย ท่านอาจจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพิ่มนะฮะ จากเงิน เรียกว่าจากรายได้ประจำบางคนมีรายได้ประจำอยากจะคันไม้คันมือไปลงทุนทำอะไรเพิ่มนะฮะ ช่วงต้นๆเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นิดหน่อยแต่พอขยับไปกลางเดือนแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเอาเงินไปนะฮะช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นลักษณะเช่นนั้นเงินท่านก็จะ ยุ่งๆอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ พอสัก กลางเดือนไปแล้ว ก็จะเริ่มลงตัวเข้าที่นะฮะเรียกว่าบริหารจัดการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี เรื่องความรักนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยมันเล็งเป็นพินทุบาท มาตั้งนานแล้วนะครับ ดาวพระเสาร์ก็ เป็นเจ้าเรือนเดิมของภพอริ ดังนั้นท่านก็ต้องประคับประคองความรักดังนั้นเดือนนี้ มันเป็นพินทุบาทเยอะจังเลยและดาว พระเสาร์เนี่ยก็จะเจอ ดาวพระเกตเข้ามามีอิทธิพลในการกระตุ้นมากขึ้นนะฮะ ดาวพระเสาร์มันค่อนข้างจะบีบคั้นตึงเครียดอึดอัดใจ อะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาเนี่ย ท่านอาจจะต้องควบคุมสถานการณ์หน่อยนะครับถ้าใครคิดว่าจะไป สลัดรักมีแฟนใหม่หรืออะไรก็ยังไม่เหมาะไม่ควรนะครับในเดือนนี้นะครับก็ และมันยังมีอิทธิพล จาก มุมกระทบของดาวมฤตยู เข้ามาด้วย นะครับก็ บางคนคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคู่ครองคนรักแต่ถามบอกว่า มันจะ happy ไหมไม่ happy หรอกครับเพราะว่าดาวพระเสาร์มันเป็นเรื่องของความ ตึงเครียดนะฮะความหนักใจความวิตกกังวลแฝงอยู่และประกอบกับมีอิทธิพลของพระเกศเข้ามาเนี่ย มันจะเพิ่มดีกรีให้มากขึ้นนะครับก็เอาเรียกว่า เรื่องความรักในเดือนนี้นะครับ ปล่อยให้มัน ทรงๆอย่าให้มันแย่กว่าเดิมนะครับแต่ถ้าท่านทำให้มันดีขึ้นได้ก็ถือว่าฝีมือนะครับเพราะอิทธิพลดวงดาวเนี่ย มันส่งผลอย่างนั้นนะฮะ เอาละครับแล้วกลับมา พบกันในเดือนหน้านะครับขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหางานและมีความเจริญก้าวหน้าในงานมากๆแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ